กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ MaDeS Channel อีกเช่นเคย วันนี้อยู่ในเกม Etheria Restart ครับผม เกมของค่าย เอ็กซ์ ดี Game ครับ วันนี้ MaDeS ก็จะมาแนะนำทีม Doki Doki ที่เป็นเอ่อ Inferno นะครับว่า MaDeS ใช้ทีมไหนในการ auto เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะ auto ได้แล้ว แต่อาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยวันนี้ MaDeS จะมาแนะนำร้านเติมเกมนะครับที่ MaDeS ใช้บริการครับก็เป็น ACK Game Topup Center ครับเติมเกมมือถือขายบัตรเติมเกมครบวงจร ราคาถูกปลอดภัย เติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับรองรับการชำระเงินทุกธนาคารรวมถึง True Money Wallet ด้วยนะหากเพื่อนๆท่านใดกำลังมองหา Emulator เล่นเกม Android บน พี ซี MaDeS ขอแนะนำ LD Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนะครับ ซึ่ง MaDeS เนี่ยก็ใช้งานมาเป็นระยะเวลานานแล้วสำหรับ LD Player ตอนนี้ก็มีเกม เอส ดี Gundam G Generation ที่ MaDeS ได้เล่นอยู่นะครับ ก็เล่นบน แอล ดี แล้วเยี่ยมเลย ถามว่าเกมอื่นมีไหมก็มีนะครับ เกมอื่นก็จะมีพวก Ragnarok ก็มี Summoner War นะครับ Sky Arena เนี่ยก็มีเหมือนกัน อาร์ โอ วี นะครับ Fate ก็มีเช่นกัน แล้วก็มีของ Seven Knights ถือว่าเยี่ยมเลยก็มี eFootball ด้วยนะครับ อีกมากมาย ซึ่งเป็น Emulator ที่ MaDeS ใช้แล้วก็อยากแนะนำบอกต่อครับ ผมบอกเลยว่าเร็วขึ้น แล้วก็ลื่นขึ้นใช้ได้เยี่ยมนะครับ ตอบสนองเร็วขึ้น frame rate สูงขึ้น เล่นเกมได้อย่างราบรื่น LD Player ครับผมมาอยู่ที่หน้าตัวละครนะครับที่ MaDeS จะเล่นใน Doki Doki Inferno แต่เอาจริง MaDeS ก็จะบอกว่าตัวไหนแทนได้บ้าง ตัวไหนเล่นได้ตัวไหนผ่านได้ แต่ขอเกริ่นก่อนว่าไม่ว่าคุณจะใช้เซด้าหรือเมเซอาหรือริโมชามันก็ผ่าน Inferno ได้หมดนะครับณเวลานี้ผ่านได้หมดเลยครับไม่จำเป็นว่าเอ้ยแต่เซด้าเนี่ยอ่ะคุณเอ้ยแต่เซด้ามันอาจจะผ่านได้ได้นะ แต่ตอนนี้ริโมชาก็ผ่านได้ เลือก shell ให้ดีๆทำ artifact ขึ้นมามันก็ผ่านได้ครับเพราะมันต้องใช้เวลา artifact shell มันใช้ดวงหมดเลยนะครับตอนนี้คุณจะได้ออฟสวยๆตีลงดีๆ อะไรต่างๆนะครับก็ผมบอกไว้อันนี้เป็นทีมสำหรับคนที่แบบอาจจะรีบหรืออาจจะรีบแล้วต้องการ auto ในช่วงนี้ ทีมที่ผมเล่นก็จะมีเซียด้าครับมีลิลลี่ครับลิลลี่นะมีเฟย่าครับเฟย่าแล้วก็มีวาเลเรียนอีกตัวหนึ่งผมใช้เป็นเซรีนครับแต่ใครไม่มีเซรีนก็ใส่เป็นเอ่อคาซุโยะสีเขียวได้อ่าคาซุโยะก็มีหลับมีลด เอ ที เค ตัวนี้มันมีหลับไหมไม่มีนะครับตัวนี้ไม่มีหลับแต่ว่ามีตัว passive เฉยๆแต่ผมเอามาใช้เพราะว่ามันสามารถลด เอ ที เค ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็อัพ skill สามมาเพราะว่าผมชอบน้องคนนี้ผมก็เลยเอามาลองเล่นดู แต่ถ้าใครมีคาซึโยะก็เล่นได้สบายอัพซาคุโยะมาที่เป็น skill สามอ่ะ skill สามให้เต็มนะครับอัพซาคุโยะ skill สามให้เต็มก็จะเหลือสาม turn ตัวนี้ผมปั้นมาว่าผมชอบเฉยๆแล้วก็มาลองเล่นดู มัน ถ้าอัพ skill เต็มเนี่ยมันลดเหลือสาม turn แล้วกันลด เอ ที เค แต่มันมีสร้างโล่ครับผมเวลาตีธรรมดาแล้วมันสร้างโล่เป็นโล่แบบโล่ เอช พี ดูดซับ damage อะไรเงี้ยแล้วก็สะท้อน damage ได้ด้วยเฉยนะครับแต่คาซุโยะมันผ่านได้เหมือนกันอ่ะพูดถึงตัว ดี พี เอส ตัวแรกครับเซด้าไม่มีเซด้าก็เล่นเป็นเมไซอาเล่นเป็นรีโมชาได้เลยเซด้าผมเนี่ยก็จะ stack ประมาณนี้มี เอช พี เอ ที เค cri rate cri dam นะครับอ่ะผมยอมรับว่า stack ผมอาจจะดูสูง คนอาจจะแบบทำตามยากแต่ดูเป็นแนวทางได้นะครับ skill ที่อัพเลยต้องอัพสอง skill นะครับก็จะมี skill สองกับ skill สาม Soul Flame ครับผมอันเนี้ยต้องอัพให้เต็มมันได้ cri rate อีกหกเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าคุณอัพเต็มแล้วก็ boost เอ ที เค กับ cri damage ด้วยในแต่ละ soul ที่คุณได้มาทำให้คุณมี เอ ที เค กับ cri damage สูงมากๆเพราะฉะนั้นเลยต้องทำ cri rate ให้มันมีโอกาสติด cri บ่อยแล้วก็ทำ cri damage ไปสักหน่อยจำเป็นนะการเก็บ soul เนี่ยคือคุณต้องมีทุกๆสาม buff นะครับ buff ฟ้าที่อยู่บนตัวเราแล้ว soul มันก็จะเริ่มทำงานนะครับ soul ก็จะ stack ขึ้นมาเป็น buff สีเหลืองๆนะครับ Soul Flame stack ให้มันเต็มสามนะครับแล้วลบล้างไม่ได้ด้วยเนี่ยแต่ถ้าใครแบบ buff ได้เร็วๆก็จะเก็บ soul ได้เร็วนะบางคนแบบ turn สองเนี่ยได้เลยเล่นเก่งเหมือนกันนะอ่ะ skill สามต้องเต็มครับมีลด def หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ skill cooldown น้อยนะครับถ้า soul คุณเต็มถ้า soul คุณเต็มเนี่ยคุณสามารถที่จะ skill สามได้ทุกๆ turn เลยครับเล่นกับลิลลี่ทำให้คุณสามารถวน ulti ได้ดีแต่มีโอกาสแปะลด def หกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยแทบจะไม่ต้องใช้ตัวโกเรหรือกอสเลยนะครับแต่บางคนก็อาจจะใช้กอสก็ได้เช่นกันไม่ติดจากที่ผมลองนะครับยังไงยังไงเซด้านะครับเซด้าเนี่ยต้อง ใส่เป็น shell ตัวนี้เท่านั้นต้องบอกว่า Revelation เนี่ยมันเป็น shell ที่ค่อนข้างโกงครับมันทำเป็นแบบ True Indirect ก็คือ True Damage เพิ่มเติม สิบสองเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดของเป้าหมายทุกครั้งที่ติด Critical ใน turn นั้นก็คือตอนแรกคุณต้องทำ cri ขึ้นมาสูงเพื่อจะได้ติด Critical นะครับแล้วมันมีหลายฮิตไงเออ skill มันหลายฮิตมากนะครับผมคุ้นๆน่ะจากที่ลองสังเกตมันประมาณสามฮิตเลยอะ skill สามก็เลยค่อนข้างที่จะแรงส่วนค่าที่ไปหานี่ก็ใส่โจมตีสีฟ้าใส่ cri damage หรือ cri rate ก็ได้แล้วก็ใส่ เอ ที เค นะครับให้สวยๆโมดูเนี่ยผมใส่เป็น Fury Momentum แล้วก็ Keen Eye นะครับถ้าใครมีแบบอื่นก็ใส่ได้อ่ามันอาจจะดูสเปคดูจะดูสูงแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้คุณดูภาพเป็นยังไงลิลลี่ครับผมอืมลิลลี่ผม stack ประมาณนี้นะมี เอช พี ครับทำ เอช พี ไปเยอะๆเน้นไปยืนครับ เอช พี สักสองหมื่นหรือไม่ก็หมื่นห้าทำไปเลยครับมี def สักหน่อยมี เอ ซี ซี หน่อยนิดนึงก็ได้ครับสักสี่สิบห้าสิบจริงไม่ต้องมีก็ได้เช่นกันครับซัม speed บวกหลังสักประมาณร้อยแบบร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบก็เล่นได้แล้วครับเพราะไงเราจะให้อีกฝ่ายออกก่อนเพื่อมาตีเราครับแล้วเราเรารับ damage บางคนอาจจะเล่นแบบว่าให้ลิลลี่ speed สูงสุดถ้าเล่นมือนะแล้วก็ไปดึงคาซิโยมาแล้วเอาคาซิโยหลับแล้วก็ลด เอ ที เค อีกฝั่งมันก็เล่นได้เหมือนกันเจลเนี่ยผมก็จะใส่เป็นตัวนี้แจ็คโกกะอ่าใครไม่มีก็ใส่ตัวอื่นได้นะเป็น เอช พี Speed แล้วก็ นี้เดี๋ยวไปซีเรียสเลยครับโจมตีธาตุมืดใส่ลดความเสียหายก็ได้โมดูเล่นเป็น speed ได้เลยครับก็ใส่เป็น เอช พี เอช พี แล้วก็ เอ ซี ซี ติดไว้นะครับห้อยหัวไว้หน่อยลิลลี่ครับลิลลี่เล่นกับเซด้าง่ายนะครับแต่ถ้าใครอยากไปเล่นลิโมชาหรือถ้าลิโมชาไม่ต้องมีลิลลี่ก็ได้ครับเอาแบบมิโอแทนสล็อตลิลลี่ก็ได้ครับเล่นง่ายแช่ได้เล่นกับคาซึโยะผัดกันคนนึงแช่คนนึงหลับเออแต่ถ้าเล่นกับเมสไซอาลิลลี่เล่นคู่เมสไซอาเนี่ยเยี่ยมมากลิลลี่เล่นคู่เซด้าเยี่ยมมากตัวละครต่อมาก็จะเป็นเฟย่าครับเฟย่าเนี่ยผมไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยครับ skill ก็ไม่ต้องอัพจริงๆอ่ะเดี๋ยวพวกเขาลิลลี่อ่ะถ้าเอาไปเล่นนะครับในนี้จริงๆไม่ต้องอัพหนึ่งเลยก็ได้ครับถ้าดันโดกิโดกิแต่อัพไว้ก็เผื่อไปเล่น content อื่นนะครับก็อัพหนึ่งเต็มส่วนเฟย่าเนี่ยไม่ต้องอัพ skill อะไรเลยครับใช้ได้เลยนะครับตัวนี้เป็นตัวที่แบบคุ้มค่ามากทำ เอช พี ทำ def มา เอ ซี ซี สักหน่อย speed นะครับให้ออกหลังทำ speed ไม่ได้เยอะมากนะครับร้อยยี่สิบบวกจริงร้อยหนึ่งก็เล่นได้แล้วครับทำ speed ออกหลังแต่ให้ตัวเขาเนี่ยออกก่อนตัว ดี พี เอส ของเรานะจะได้ buff เอ ที เค แล้ว skill ก็จะได้แรงแรงโมดูครับผมใส่เป็น speed เช่นกัน F เอช พี แล้วก็ เอ ซี ซี ติดไปสักนิดครับแต่ถ้าใครยืนไม่ไหวก็ใส่ เอช พี เพิ่มก็ได้แต่ว่าคุณจะไม่ได้ติด debuff นะเวลาคุณใช้ skill สามแต่ debuff อีกฝ่ายอ่าเชลก็เลือกเป็นตัวนี้ได้แต่ถ้าใครมีหมีก็ใส่หมีนะครับเล่นหมีเนี่ยง่ายกว่าเผลอๆทำหมี สองสามตัวเนี่ยเล่นง่ายเลยครับแต่ประมาณนี้นะครับในส่วนของเฟย่า unit ต่อมานะครับผมใช้เป็นเซรีนแต่ถ้าใครไม่มีเซรีนก็เล่นคาซึโยะครับทำ เอ ซี ซี มาจะได้ลด เอ ที เค ได้นะครับก็ใส่เป็นเซต speed เหมือนกันแล้วก็ใส่พี่หมีครับพี่หมีที่ที่สองเนี่ยอันที่สองมีเพิ่ม เอ ซี ซี ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มีเพิ่มในส่วนของ def คุณมี def เยอะคุณก็จะได้โล่หนานะครับจากพี่หมีแล้วตัวเซรีนอ่ะมันสามารถสแปมโล่ได้บ่อยๆเวลาเขาไปตีธรรมดาหรือออก skill สามค่อนข้างที่จะหนาอยู่แต่ถ้าใครมีคาซึโยะก็เล่นคาซึโยะได้สบายๆวาเลเรียนครับผม unit ต่อมาที่ผมใช้ก็ใส่พี่หมีเหมือนกันเลยนะ stack ก็จะประมาณนี้ทำเลือดทำ speed ให้ได้สักแปดสิบขึ้นไปนะครับมี def หน่อยดีที่เหลือไม่ต้องทำอะไรแล้วในส่วนของ skill เนี่ยอ่าหลายๆคนสามารถอัพสามได้เลยนะครับสามเต็มแต่ผมเนี่ยอัพสองเผื่อมาไว้ด้วยแต่จริงๆก็อนาคตค่อยอัพสองก็ได้ครับตอนนี้อัพสามเต็มก่อนแล้วค่อยอัพสองเต็มสองเต็มมันดีนะครับ bubble เนี่ยมัน cooldown เหลือแค่สาม turn จากสี่นะถือว่าดีเลยแหละต้น turn จะฟื้นฟู สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี ก็ได้ในส่วนของคงกระพันด้วย Invisible นะโมดูลผมใส่เป็นประมาณนี้ครับ เอช พี สิบกับ speed สามสิบห้าครับ นะผมใส่ เอช พี หมดเลยครับ เป็น เอช พี นะครับยืนหนาๆหน่อยเลยก็ไม่ได้หนาแล้วเพราะมันตีแรงอยู่นะแล้วเชลครับใส่เป็นพี่หมีได้เลยเป็น เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็อะไรก็ได้ครับสุดท้ายก็มีเท่าที่มีนะของผมอะมันรีได้ลด damage สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พอดีก็เลยใช้ไปก่อนอ่าก็อย่างที่ผมบอกไปใครไม่มีเซด้าเล่นดิโมชาไม่ใช่อาใครไม่มีลิลลี่ก็เล่นมิโอก็ได้เช่นกันครับหรือจะเล่นเอ่อชิอากิเดอะเอ็กโคก็ใช้ได้ใครไม่มีเฟย่าก็เล่นชิอากิเดอะเอ็กโค แบบว่าเพิ่ม เอ ที เค มีดึงเกรดให้เพื่อนนะครับ ก็พอใช้ได้อยู่ไม่ได้แย่เลยจริงๆนะ หรือถ้าใครแบบอยากได้ตัวลดเกราะเข้ามาก็ใช้เป็นกรอสหรือว่าเกก็ได้ แต่ผมแนะนำกรอสนะกรอสเล่นง่าย ในตัวที่เป็น Inferno นะ เล่นง่ายจริงๆอืมใครไม่มีเซรีนนะก็ต้องใช้เอ่อคาซึโยะแต่ผมใช้มาเพราะผมชอบตัวนี้เฉยเออน้องมันน่ารักดีนะไม่มีคนใช้อ่ะใช้ตัวแปลกๆไง <laughs> แล้วก็วาเลเรียนครับสามสิบห้าบาท ตัวที่คุ้มค่ามากๆในเกมเกมนี้ตัวหนึ่งทำมาเลยครับ เยี่ยมแน่นอน มาอยู่ที่ทีมที่ผมลงเล่นนะครับอ่าก็อย่างที่ผมบอกไป ใครไม่มีเซรีนก็เล่นคาซึโยะอัพ skill สามเต็มได้เลยนะครับ แต่ว่าลิลลี่คู่เซด้าอาจจะต้องมี ไม่มีเฟย่าก็เป็นชิอากิหรือเอโคได้ครับ ก็มีของตัวของวาเลเรียนอ่ะเดี๋ยว auto ให้ดูว่าเป็นยังไงนะแต่คร่าวๆนะครับ มาถึงนะครับวาเลเรียนก็จะ skill สามก่อน เพราะว่าเราอัพ skill สามเต็มใช่ไหมครับนี่เราก็ปล่อยให้เขาตีนะเขาอาจจะลดเกราะเรา อ่ะเดี๋ยวผมกด auto มุมขวาบนก่อนปึ๊บ อ่า มาถึงเฟย่าก็จะ buff เอ ที เค ให้กับทีมเราก่อนนะครับแต่ว่าเราก็โดนลด เอ ที เค ไปด้วยจาก debuff สีแดงของมอนที่ skill มา นี่เซด้าก็ skill ไปแล้วใช่ไหมก็ในส่วนของเซรีนก็ลด เอ ที เค เป้าหมายครับ เซรีนน่ะคล้ายๆคาซึโยะแต่ว่าไม่มีหลับนะแต่ว่าเซรีนมีสร้างเกาะ เป็นเกาะแมงกะพรุนโล่แมงกะพรุนแถมสามารถสะท้อนได้ด้วยนะครับโล่ดูดซับ damage นั่นเอง คุณจะเห็นโล่สี ฟ้าๆนะครับ ที่เป็นหลอด เอช พี เห็นปะ โล่เต็มไปหมดนะทีม safe ครับผมผม auto ได้นะทีมเนี้ย ว่า ดูครับคือ เซด้ามันต้องมี สัตว์เลี้ยงที่เป็น Revelation นะครับ Revelation มันค่อนข้างที่จะดี เพราะมันมี True Damage ด้วยทำให้เซด้าเนี่ย skill ที่ skill สามมันประมาณสามฮิต ค่อนข้างที่จะแรงแล้วติดคีนะค่อนข้างที่จะโหด ทำ เอ ที เค มาติดคีให้ได้ ก็ถือว่าแรงแล้วครับ หลักๆเห็นไหมพอมันมีลิลลี่ทุกอย่างมันก็ง่ายครับ ที่เหลือก็ไปหาตัว buff ดาบมา หาวาเลเรียนมาครับ แล้วก็มีตัว ดี พี เอส ถ้าใครไม่มีเซด้าก็ใส่ดิโมชาเมสไซอาแล้วก็ไปใส่แบบ เอ่อสัตว์ที่เป็น Revelation ก็ได้ครับ เซด้าขย่มดอกนี้เห็นไหมอืม อย่างแรงครับ ติดคีด้วยนะทำคีไว้สูงๆสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเผื่อเอาไว้นะครับ อ่าลิลลี่ skill สาม อืมโดน stun แล้วก็ต้องลุ้นไม่ให้โดน stun ด้วยดิ เซรีนตีธรรมดาแล้วก็ buff เกาะให้เพื่อนครับ ก็เป็น passive ของเขานะ อยู่สอง เซด้าบึ้มครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับก็สามารถไปปรับใช้กันได้สำหรับทีมที่ผมเอามาให้ดูเป็น auto ก็ประมาณ auto ได้ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็สมมติคุณ auto สิบครั้งเนี่ยทีมที่ผมเล่นนะครับก็จะ fail ประมาณสักสามครั้งอ่าณตอนนี้นะแต่ถ้าอนาคตอ่ะผมแก้นู่นแก้นี่เสร็จก็น่าจะ auto ได้ดูดูดีขึ้นอาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมีลิโมชาก็อาจจะผ่านง่ายกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้ลิโมชาก็ผ่าน Inferno ได้แล้วผ่านง่ายแต่สัตว์เลี้ยงเป็นแบบน้องมังกรอย่างเงี้ยยิงแบบแรงนะบึ้มบึ้มบึ้มบัมบัมใครมีเซด้าก็ปั้นเซด้าเพราะเซด้าก็เอาไปลงเอ่อโดกิโดกิสี่ก็ได้ลงออโรราสี่ก็ได้นะเดี๋ยวผมทำคลิปออโรราให้ด้วยถ้าใครต้องการทีมเซด้าก็จะประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครไม่ไหวก็รอทำของไปเรื่อยๆครับค่อยๆทำไปหรือเจอทีมอื่นเอามาปรับจูนกับ ไอ ดี ของตัวเองก็ได้เช่นกันประมาณนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้กับ MaDeS ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกัน